ครับก็หากาแฟ ดื่มตอนสายๆหน่อยครับเพราะว่ายังไม่ได้ดื่มกาแฟ ก็มาเจอร้าน ชื่อว่าร้านซุ้มกาแฟนะครับอยู่แถวขาออกหาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาดูกาแฟดูครับ อ๋อมีกาแฟอะไรบ้างครับเนี่ย อ๋อมีกาแฟเอาเป็นเนสกาแฟเย็นอ๋อ
ใส่แก้วใส่ถุงคะ
เอาใส่หนึ่งแก้ว อันนี้ก็นั่งนั่งดื่มที่ร้านได้เลยใช่ไหม
ค่ะได้
อ๋อบรรยากาศดี อันนี้ขายทุกวันหรือเปล่า
หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อนอกนั้นก็ขายทุกวันเปิดตั้งแต่เช้า
ค่ะ เปิดประมาณแปดโมงครึ่ง
อ๋อแปดโมงครึ่งปิดร้านประมาณกี่โมง
ประมาณเตรียมเก็บร้านก็สี่โมงครึ่งอะค่ะ
อ๋อสี่โมงครึ่งก็ประมาณนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ่ายบรรยากาศตอนช่วงหน่อย
มาทานอีกนะคะ อะไรนะคะ
ถ่ายบรรยากาศตอนช่วงหน่อย โอ้ที่นั่งสบายนะ
ได้
นี่ครับ
ลมเย็น
ตอนแรกมาจากด้านนอกมันดูร้อนนะพอมาในร้านเย็นสบายดี นี่ครับก็เมนูก็อยู่ตรงนี้ อ๋อมีขนมขายด้วย อันนี้กล่องกล่องละเท่าไหร่ครับ
คะ
คุกกี้นี่กล่อง
ห้าบาท
อ๋อสิบห้าบาท
ลองครับ
นี่ครับบรรยากาศที่ร้าน อ๋อขายเองคนเดียวทุกวัน
ค่ะ
อ๋อ อ๋อร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มเชลนะ จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันเชล
ใช่ตรงข้ามปั๊มเชลกับปั๊มปตท
อ๋อ เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
ค่ะ
อ๋อนี่อะไรเซนอ๋อขายข้าวกล่องด้วย กล่องละเท่าไหร่
มาข้าวกล่องไหมไม่หนูกินเอามากินเอง
โอ้มากินเองโอ้ กินกินครั้งละสองกล่องเลยนะ
ไม่ เผื่อตอนเที่ยงด้วย
อ๋อ
เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีร้านข้าวอ่ะ
อ๋อ บรรยากาศดีนะที่ร้าน
ลมเย็นมาก
นี่ครับ แต่พวกขนมที่ก็คือขายหมดนะ
ค่ะ
อ๋อ
มีรอบใหม่มาอีกแต่ว่าอยู่ข้างในออฟฟิศยังไม่ได้
อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวพี่นั่งกินที่ร้านแป๊บนึง
ไปไม่พอ
นี่ครับบรรยากาศที่ร้านซุ้มกาแฟ อ๋อได้มาแล้วนะเท่าไหร่ครับแก้วนี้
ยี่สิบบาท ไม่พอ
อ๋อ
มันเยอะ
ก็โอเคแล้วที่นั่ง <laughs> สบายดี นี่ครับก็ได้มาแล้วครับ เขาก็ขายถูกนะแก้วใหญ่ด้วย แก้วละยี่สิบบาทเองครับ
เอาเพียงได้เลย
นี่ครับไปอยู่บรรยากาศแถวหาดใหญ่ขาออกครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามปั๊มเชลนะครับ บรรยากาศตอน ใกล้ๆสิบโมงเช้า รสชาติอร่อย บรรยากาศเย็นสบายดีใช่
เย็น ช่วงบ่ายนี้นั่งสบายมากเลย
เพราะว่าที่ที่เจอส่วนใหญ่ร้านเป็นซุ้มแบบนี้ริมริมทางมันจะไม่ค่อยมีที่ที่ที่นั่ง
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อกลับไป
คืออยู่ริมทางนั่นหนูคิดว่าแต่ว่า
อ่ามันต้องมีที่
เวลาลูกค้าขับรถเหนื่อยๆเนาะเขามานั่งพักแบบนี้
ใช่นั่งนั่งสักสิบนาทีสิบห้านาที
ใช่ใช่
อันนี้ยังยังเรียนอยู่ด้วยหรือเปล่า
หนูอะคะไม่ค่ะ
อ๋อ
ทำงานอย่างเดียว
ก็คือเป็นเจ้าของร้านเองเลย
ไม่ค่ะเถ้าแก่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อแต่ดีแล้วค่อยๆสะสมประสบการณ์ไป
ใช่ แต่ว่านี้เขาจะเซ้งร้านให้หนู
อ๋อ
ก็แบบว่าเขาแบบว่า เขาเรียกไงอ่ะเหมือนเขาหลายงานนั้นเขาไม่แบบเขาไม่ไม่มีเวลาเข้ามาดูกันพี่นึกออกไหมแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะเซ้งร้านให้หนูกำลังตกลงกันอยู่ว่าแบบหนูจะเอาหรือไม่เอา
อ๋อ แล้วทำเลตรงนี้มันก็ขายได้เรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ พอดีเป็นหนูขับรถแมคโครกับหกล้อข้างในด้วยอะค่ะ
เพราะว่าป้ายตรงนี้มันเป็นจุดเด่นนะพี่ขับมาพี่เจอป้ายก็เลยจอดทัน
ปกติป้ายมันอยู่ฝั่งนี้เลยแล้วพอเขาทำร้านใหม่ก็ย้ายไปไว้ฝั่งนู้นเพราะว่าลูกค้าผ่านฝั่งนู้นไงพี่
อ๋อ
ให้ลูกค้าเห็นง่ายกว่า ตอนบ่ายนั่งสบายมากเลยตรงนี้ลมพัดเย็น
เออใช่ ก็มีขนมขายด้วยนะกินกับ อันนี้เป็นขนมอะไรในกล่องอ๋อเป็น
อันนี้ทองพับค่ะ
อ๋อนี่ครับร้านเขามีขนมด้วย
อันนี้ของ
อ๋อแก้วละยี่สิบบาทเองนะ
ใช่
แก้วใหญ่
แก้วยาวก็ยี่สิบห้าบาทเองแก้วยาว
อ๋อ เพราะที่ว่าถูกเนี่ยมันมีที่ที่ที่นั่งด้วย ใช่เพราะถ้าถ้าไปร้านหรือที่มีร้านนั่งนี่มันจะแพงกว่านี้
ใช่ ปกติร้านนั่งริมทางนั้นเวลาหนูไปกินนะ หนูว่ายี่สิบห้าบาทประมาณเนี้ยแก้วเล็กนะ
ใช่ แล้วขายขายพวกน้ำน้ำน้ำเปล่าด้วยไหม
ร้านน้ำเปล่าไม่มีค่ะ
พวก อ๋อ
มีแต่พวกชาพวก
อ๋ออนาคตนี่ถ้าแช่พวกขวดน้ำเปล่าด้วยมันจะดีมากเพราะบางคนกินกาแฟแล้วอยากจะดื่มน้ำเปล่าด้วย
ใช่ใช่
ใช่
เนี่ยหนูก็จะเอาแบบพวกเฉาก๊วยแบบพวกน้ำมะพร้าว
อ๋อใช่
ไม่แล้วก็แล้วก็มีแบบโซดาแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวให้ฝากร้านแป๊บนึง
ค่ะ
นี่ครับก็ให้น้อง ที่ขายกาแฟฝากร้านหน่อยชื่อน้องมิ
ค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะปิดวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อเวลาเปิด
เวลาเปิดก็ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อถึงบ่ายสี่โมง
ค่ะ
สี่โมงเย็นกว่าๆนี่ครับ
สี่โมงครึ่งค่ะจะปิดแล้ว
อ๋อร้านก็บรรยากาศดีนะ
ค่ะ
นี่มีที่นั่งอะไรเรียบร้อย โอเคครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ